อ่า อันนี้นะคะ วันนี้เริ่ม เมนูง่ายๆนะคะ สไตล์จรินก็คือเราอยากจะทำพิซซ่า แต่ไม่ต้องไปหาแป้งพิซซ่าที่ไหนนะคะ เรามีแค่ขนมปังก็สามารถทำเป็นขนมปังพิซซ่าได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ง่ายๆหลักๆ มีแค่ขนมปังนะคะ ไส้กรอก แฮม ชีส หรือใครจะใช้อะไรได้หมดนะคะ นี่ชีส ชีสใช้ได้หลายแบบนะคะ อะไรมีอยู่ในตู้ วันนี้มีแบบเป็น แบบนี้อยู่ในตู้เราก็ใช้แบบนี้นะคะ ซอสมะเขือเทศ เอาเป็นซองๆนี่แหละค่ะ ง่ายดี เนย นะคะ มายองเนส ออริกาโน่ นะคะ ทำให้หอม เหมือนเราได้กินพิซซ่าเลยจริงๆนะคะ ง่ายๆ เริ่มต้นจากเรา ทาเนยก่อน บนขนมปัง เนยยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ นะคะ ทาเนยเสร็จ เราจะใส่ นี่ค่ะ มายองเนส ลงไป ได้รสชาติของ พิซซ่านะคะ ใครรักสุขภาพเป็นขนมปังโฮลวีตได้นะคะ ใส่เข้าไป นะคะ แล้วเราก็ทา ทาลงไป จัดเรียงหน้าไส้กรอกเอาไปวางวางไว้เลย ตามชอบเลยค่ะ แฮม เบคอนนะคะ ได้หมด อันนี้เราจัดได้ไส้กรอกมา ก็เอาไส้กรอก วางชีสใส่ นะคะ ดิฉันก็จะตัดเป็น แผ่นๆ วางลงไป สุดท้ายเราก็จะโรยด้วย ออริกาโน่นะ มีประโยชน์ที่สุด อย่าลืมใส่นะคะ ใครจะมีผักเพิ่มเติมอะไรได้หมด ค่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอเข้าเตาอบเลยค่ะ ใช้ไฟ ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน สอง นาทีนะคะ รอจนกว่าจะขนมปังออกเป็นสีทองเหลืองๆ หอมกรอบนะคะ นะคะ รอสักครู่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ได้ทานง่ายๆสบายเช้านี้ อาหารอร่อยเมนู ง่ายๆ สไตล์จรินค่ะ